ดีค่ะมื้อนี้น้องพลอยกะสิมาร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งมันเป็นเพลงที่ว่า พลอยชอบโดยส่วนตัวนะคะ ชอบแบบโดยส่วนตัวมากๆเลยเพลงนี้ ฟังแล้วก็มักจนฮอดทุกวันนี้นะคะกำลังฝึกร้องอยู่ค่ะ เอ่อชื่อเพลง สังข์ทองลองใจรจนา แต่ตอนนี้สังทองบ่มีนะคะมีแต่รจนา ก็ได้ขอรวบคู่เลยทั้งสังทองแล้วก็รจนาค่ะ ก็ลองฟังเบิ่งนะคะ เพลงเขาม่วนค่ะเพราะอาจสิร้องบ่ม่วนแต่ก็ฟังกันได้เนาะ มางามแท้ล่ะนางฟ้ากะบ่ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอนห้องรจนา อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ มีแล้วอายกะบ่ว่า ป่ามาอายกะสิเอา เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ อายทั้งหล่อมียศศักดิ์ทรัพย์สินเงินตรา ต่อให้อายเป็นเทวดาน้องก็สิฮักผัวน้องคนเดียว งอป่าบ้าใบ ยังไงสิมาสู่อายแพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ อายก็ฮักจริงไปหาคนอื่นดีกว่าพูดมากปั๊มดีไหมล่ะก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย ผู้หญิงอะไร ปากร้ายมันนางเสือดาวถ้าขืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู คู่หรือไม่คู่ลองดูถ้าพี่อยากรู้ หอมหน่อยจะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไปเลย ขอบคุณค่ะโอ้ยเขินเด้